สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ดูสิคะ บีดยุ่งๆอยู่2 วันค่ะเพื่อนๆค่ะ สงกรานต์ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์นะคะ ยุ่งๆกับปัญหาเยอะแยะ รอบๆตัวนะคะ อยู่2 วันต้นไม้บีดเหี่ยว บีดไม่มีเวลาแม้กระทั่งมาดูต้นไม้ค่ะ บีดรดครั้งสุดท้ายเมื่อ2 วันที่แล้วตอนตี 4นะคะ ยังไม่ได้รดอีก ต้นที่บีดซื้อมานี่ก็เหี่ยวแล้วค่ะ ตะขบยักษ์หรือกับตะขบฝรั่งเนี่ยค่ะ เริ่มเหี่ยวแล้ว ดินแข็งเป๊ะเลยค่ะ บีดว่าจะเอาลงกระถางไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่า บ้านบีดอยู่ในขั้นตอนที่กำลัง ซ่อมแซมต่อเติม พื้นที่ปูกระเบื้องพื้นที่นะคะ ขนหินขนอะไรอยู่บีก็เลยยังไม่ได้เอาลงดินนะคะ เอา เขาสองต้นนี้ลงกระถางไว้ก่อนนะคะ บีเตรียมกระถางไว้แล้วค่ะ แล้วบีก็จะใช้น้ำที่อยู่ในบัวเล็กๆของบีนะคะรดแล้วก็อันนี้คือน้ำซาวข้าวนะคะ บีดรองไว้แล้วบีจะเอามารด ตอนที่บีดปลูกเขาลง อะไรล่ะ ลงกระถาง คือ การปลูกต้นไม้นี่เราต้องใส่ใจอ่ะเพื่อนๆค่ะ เราต้องใส่ใจมากเลยเนาะ บีจะบอกว่า ปลูกอะไรก็ไม่งามอ่ะ มีแต่หินเนี่ย บีเดินไปเอาดินค่ะ เนี่ยดินก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นดินที่ ไม่มีประสิทธิภาพอ่ะ จะเอาต้นใหญ่ใส่กระถางนี้ ทำอย่างนี้แหละ แล้วก็จะเอาลงเลยเนาะ ดูสิ แข็งมากเลยอะ ดูสิบีดไม่ได้รด2 วันบีดยุ่งๆอ่ะ เป็นแบบนี้เพื่อนๆค่ะ บีดไม่ได้รด2 วันนะดูสิเป็นแบบนี้ บีดจะเอาตั้งแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแบบนี้บีดจะเอาดินลงเลย ให้เขาโตกว่านี้ก่อน เดี๋ยวบีจะเอาให้บีทำบ้านทำเคลียร์เรื่องบ้านเสร็จเรียบร้อยก่อนบีจะเอาลงดินอีกครั้งหนึ่ง อันนี้บีก็จะฉีกแบบนี้นะคุณผู้ชม บีไม่ได้ปานีนะบีฉีกออกแบบนี้ แบบนี้ เอาลงเลย มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมคุณผู้ชม บีก็เอาลงแบบนี้เลย อันนี้เทใส่ อึ๊บ อันนี้6 โมง 6 โมงแล้วนะคะเพื่อน 6 โมงแล้วนะคะ ถ้ามีเสียงอะไรดัง รบกวนก็ขออภัยนะคะ น้ำรด อันนี้เป็นน้ำธรรมดานะคะ ไม่ใช่น้ำซาวข้าว เอาน้ำธรรมดาลดนิดนึง แล้วบีก็จะเอาน้ำซาวข้าวนี่แหละลด พี่น้อง จะตายไหมเนาะ เอาน้ำธรรมดาลดไปอีก เอาน้ำธรรมดาลดใบเข้าไปอีก เอาน้ำธรรมดาลดลงไป ลดใบเขาลงไป จะรอดหรือเปล่าเนาะต้นนี้ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ปีดปลูกลงกระถางไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เหี่ยวแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็มืดแล้วนะคะเพื่อนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จะตายไหมเนาะ จะตายหรือเปล่าเนาะนี่